ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่
แกรู้ไหมว่าการตดเนี่ยมันคือการทำให้มวลของอุจจาระมาเข้าไปในจมูกฉัน
เลือกผมชุมชนนี้รถจะไม่ติดจะไม่มีคนจน ผมเป็นคนดีไม่ขี้โกง ถึงโกงก็โกงไม่เยอะ
HD คืออะไรวะ
HD ก็คือ Holy Dog
Holy Dog พ่อมึง
แนน เราเข้ากันไม่ได้ เราเลิกกันเถอะนะ
เข้าไม่ได้อะไรกันพี่ เมื่อคืนยังเข้าอยู่เลย เข้าเข้าออกออกด้วยเข้าตั้งหลายทีด้วย
ไม่ใช่เข้าอย่างนั้น
เฮียอะไรล่ะมึงบ้าปะเนี่ยไอสัตว์
เน้นๆนะ
กูเน้นๆเลยเนี่ยเน้นมาแห่มึงแห่อีกแล้วมึงเข้าบ้านกูมาได้ไงแห่มึงแห่จังเลยไอ้เฮียแห่จังเลยไอสัตว์
แป๊บหนึ่ง
That's my fam, I hold them down forever. Us against the world, we can battle.
นี่พูดอย่างนี้ขึ้นเลยนะเนี่ย ขึ้นเลยนะเนี่ย
ไอขอหมอลำหน่อยค่ะ
ลิมิกบายดีเจกันแดนบ้าซ่า
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะให้โปรดขยับขาเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆเป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาขยับข้างซ้ายนั่งตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหนให้โปรดขยับขาเป็นรูปตัว